อะไรกันนี่ครับทุกคน ครับ ตรงหน้าของคนนี้คือนักท่องเที่ยวนะครับ ว้าดแล้วใครว่าซบเซาครับครับ ซบเซาตรงนี้ โอ้โห ครับ วันนี้มาเที่ยวที่เยาวราชครับ มาเที่ยวที่ไชน่าทาวน์ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง เยอะจริงๆนี่ครับด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับมาดิครับ โอ้โห เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับทุกคนชื่นเจอชื่นใจหลายครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิมครับ กลับมาเที่ยวที่เยาวราชมาเที่ยวที่ไชน่าทาวน์นะครับนี่ครับ ตอนนี้คนจีนเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ คนจีนเริ่มกลับมาแล้วนะครับกรุ๊ปทัวร์ก็เริ่มมาครับ นี่ครับ สาวฝรั่งบ่าวฝรั่งครับ โอ้โห เห็นแล้วก็ซื่นเจอซื่นใจครับพี่น้อง ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวนัทจะขอพาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์อยู่ที่เยาวราชหรือว่าไชน่าทาวน์เนาะ นี่ครับ สงสัยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลั่งไหลมาให้กำลังใจเมืองไทยเนาะในภาวะแบบนี้เนาะตอนนี้ก็มีปัญหากับทางบานครับนี่ครับโอ้โห วันนี้ อะไรกันนี่ครับทุกคนตอนนี้เดินแทบไม่ได้ครับตรงหน้านี่ครับ ต้องหลบหลีกกันไปนะครับนี่ครับ ช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับทุกคนช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ไม่ใช่ช่วงแบบโอ้โห ไม่ใช่ช่วง high season นะครับ นี่หน้าฝนของเมืองไทยนะครับ แต่ทำไม นักท่องเที่ยวมาหลายปานนี้ครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับเห็นแล้วก็ชื่นเจอชื่นเจอ ด้านหลังก็หลาย ด้านหน้าก็หลายครับนี่ครับ ตอนนี้ก็มาย้างเบ็ดเสร็จมาแย่เดี๋ยวครับ โอ้โห ป้าดดีครับ นี่ครับ แล้วใครว่าเมืองไทยซบเซาครับนี่ครับ เต็มเต็มวันนี้ เต็มคาราเบลครับนี่ครับ วันนี้เต็มคาราเบลลมก็เย็นจอยๆครับนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ สาวฝรั่งสาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับโอ้โห นี่ครับด้านตรงข้ามคนก็หลายครับนี่ครับตรงข้ามคนก็หลายเรามาด้านไหนก่อน ลมเย็นจ้อยๆวันนี้ ปะ เรามามุมนี้ก่อนมุมเดิมๆก็ห้ามเบื่อนะครับทุกคน วันนี้ก็จะขอพาเดินหนึ่งรอบเท่าที่ไปได้เท่าที่มีแรงนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่อยากพูดมากครับขอให้ FC ชมภาพเนาะครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวของเมืองไทยครับ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากับทางบ้านเนาะ แต่นักท่องเที่ยวก็ยังเชื่อมั่นครับยังเชื่อมั่นในเมืองไทยครับ ก็แห่มาเที่ยวครับนี่ครับ หวังว่าวันนี้ฝนจะตกนะครับวันนี้ มาคลิปก่อนฝนตกครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้ต้องเดินเปียกเสียดไปครับตอนนี้ครับ หวังว่าฝนจะตกนะครับ ครับข้างล่างครับ แล้วใครว่าการท่องเที่ยวไทยซบเซาเนาะนี่ครับ ตรงหน้านี้เต็มคาราเบลนะครับทุกคน ซบเซาที่ไหน นี่ครับ
Misschien heeft het gewoon niet de Engelse naam
ครับ ใส่เสื้อเมสซี่ วันนี้จะมีคนใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลแบบนั้นหรือเปล่าเนาะวันนี้ <laughs> เราสาวกอาร์เซนอลเนาะปีนี้ <laughs> วันนี้หงแดงก็ออกเสื้อใหม่นะครับออกเสื้อซีซั่นใหม่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็เมสซี่ครับป๊าด นี่แค่ด้านเดียวนะครับทุกคนก็เต็มคาราเบลซะแล้วนี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนี่ครับทุกคน เห็นแล้วก็เมื่อคำสิว่าพี่น้องบ่าวนัดก็มีแต่ความดีเจอเนาะซึ้นเจอซึ้นใจหลายครับนี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนาะจะขอเว้าแต่ภาษาไทยเนาะ มากกว่าภาษาไทยนะครับ ลองเบิ่งเนาะว่าพี่น้องคนไทย FC จะฟังออกบอนะครับ <laughs> โอ้โหซึ้นเจอซึ้นเจอนะครับพี่น้องซึ้นเจอหลายครับนี่ครับ มาเห็นภาพแบบนี้ครับนี่ครับ โอ้โห บรรยากาศที่คุ้นเคยเนาะกลับมาคือเก้าครับกลับมาคือเก้าขอแซงเลยนะครับ <laughs> ขอแซงขอแซง เดี๋ยวจะขอพาพี่น้องห้ามไปทาง ซอยฝรั่งเนาะซอยศาลเจ้าพ่อม้าศาลเจ้ากวนอูนะครับ นี่ครับ คนจีนก็เริ่มกลับมา ครับคนจีนเริ่มกลับมา เที่ยวเมืองไทยคือเก่าเหมือนเดิมครับ เช่นเคยเช่นเก่าครับ ปะ เรารอข้ามไปที่ฝั่งตรงข้ามครับ ซอยศาลเจ้าพ่อม้าศาลเจ้ากวนอูครับรอแป๊บรอ ครับ โอเค let's go let's go let's go นี่ครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวล้วนๆครับเข้าไปที่ซอยนี่ครับซอยศาลเจ้าพ่อม้าศาลเจ้ากวนอูหรือว่าซอยฝรั่งของบรรนัดนะครับนี่ครับ ลมเย็นจอยๆโอ้โหวันนี้ เต็มคาราเบลจริงๆนะครับทุกคนครับ ซอยนี้ก็คับคั่งซอยนี้ก็แออัดด้านซ้ายมือนี่ก็ไปแทบไม่ได้ครับนี่ครับ วันนี้แตกของจริงวันนี้ เยาวราชไชน่าทาวน์แตกของจริงเข้ามาซอยนี้นิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวคุณพี่พ่อค้าแม่ค้าซอยนี้จะน้อยใจไม่มาถ่ายทำคลิปให้ครับร้านโอเคผัดไทยก็ขายดีนะครับนายเล็กอ้วนก๋วยจั๊บก็ขายดีอร่อยราคาก็ย่อมเยาไม่แพงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ดีครับ แต่ร้านไฟเขียวเยาวราชนี้เต็มนะครับร้านไฟเขียวเยาวราชนี้ต้องมาจองคิวนะครับ ด้านในครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ ท่องเที่ยวครับ นี่ครับ นี่ครับร้านไฟเขียวเยาวราชนี่ขายดีมากครับ โต๊ะเต็มนะครับโต๊ะเต็ม โอเค ขอเข้ามาแค่นี้ดีกว่าเพราะว่า กลัวฝนตกครับ กลัวฝนตก นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับหน้าตาเป็นตีตีเป็นคนจีนนะครับนี่ครับเข้ามาที่ซอยนี่ครับ <laughs> ซอยฝรั่งของบรรทัดนี่ครับ ปะเฮาเลี้ยวขวากันดีกว่าครับเดี๋ยวฝนตกเนาะนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับนี่ มาปุ๊บถ่ายรูปปั๊บซอยนี้ก็หลายครับ นี่ครับ ไชน่าทาวน์ครับ เรามา ด้านนี้กันก่อน บอกไปว่ามากับเหมยครับพี่น้องเหมยหรือว่าเหนื่อยครับ นี่ครับแล้วบ่าวนัดจะเบียดเสียดเข้าไปได้อย่างไรครับทุกคนครับ โอ้โห เบียดเสียดตั้งแต่ หัวซอยเนาะครับตั้งแต่หัวถนนนะครับ ครับ นี่บ่าวฝรั่งล้อหล่อ ครับพี่น้อง โอ้โห ไปต่อไปต่อ อ๋อวันนี้ก็มีน้องนักเรียนมาทำกิจกรรมวันนี้ ครับ ไปเดินต่อไปเดินต่อไป let's go เราครับ แต่เบื้องแล้วส่วนนึงก็มี คนไทยนำนะครับก็ป้าปนเดียวครับป้าปนเดียว นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น คนจีนครับนี่ครับตรงหน้านี่ครับ ขอแซงขอแซงเพราะว่ามีเสียงเพลงครับนี่มาถ่ายรูป
กินฉันกินอยู่แล้ว
โอ้โห สุดยอดจริงๆนี่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเด้อที่กลับมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนเดิมเนาะคนจีนนะครับ ไทยจีนก็พี่น้องกันโดยสายเลือดเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องยางเต็มนี่ครับเห็นแล้วก็มีความสุขครับนี่ครับ โอ้การท่องเที่ยวของไทยครับณวันถ่ายคลิปนี้ผมนั้นคิดว่ายอดนักท่องเที่ยวเนาะน่าจะ 19 ล้านกว่าคนเศษนะครับแต่วันนี้คือวันที่อะไร <laughs> ยังไม่ขอบอกยังไม่ขอบอก <laughs> ขอบอกท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ต้องไหลไปปานสงกรานต์ ต้องไหลไปต้องไหลไปนี่ครับ โอ้โห <laughs> เสียงคนจีนเสียงคนจีน <laughs> เสียงในฟิล์มอย่างแน่นอนอีหลงชงเชงแบบนี้ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เข้ามาย่างโมนี่ก็ได้กินอายแบบเมืองจีนนะครับก็ไม่ต้องไปถึงเมืองจีนนะครับให้มาที่ไชน่าทาวน์ก็ได้ feel แล้วครับได้ feel แบบเมืองจีนนะครับ นี่ครับ เป็นกับข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะนี่ครับ มีสาวมองหน้า <laughs> มีสาวมองหน้า โอ้โหเห็นแล้วก็ชื่นใจชื่นใจนี่ครับ ตอนท้ายคลิปนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆเกือบ2 ทุ่มครับ ก็เป็นช่วงที่เหมาะแก่การมาหากินข้าวครับมาย่างกินข้าวนะครับมาเที่ยวชมภาพบรรยากาศนะครับ ครับตอนนี้ก็ต้อง ไหลไปตรงน้องกายน้องก้าวนะครับโอ้โห ร้านปลาหมึกย่างนี่ขายดีดีครับน้องกายน้องก้าวครับนี่ครับ มารอบนี้ตรงนี้ก็ปรับพื้นที่ใหม่เนาะให้กว้างขวางขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งมากินลูกชิ้นครับอ๋อมากินปลาหมึกครับ น้องกายน้องก้าวนี่ครับ ไปเอาย่างต่อครับย่างต่อครับ ตอนนี้ก็มาย่างเบ็ดเสร็จครับก็มาแง่เดียวครับนี่ครับ นี่ครับสาวหมวย
สั่งอันนี้ได้เลยนะจ๊ะหมึกย่างจ้า
โอ้โหกว่าจะออกมาได้ครับ หน้าฝนนะพี่น้อง หน้าฝนก็คึกคักครับเมืองไทยนี้ คึกคักทุกวันนะครับ เพราะว่าคนไทยก็คือซอฟต์พาวเวอร์ครับคนไทยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงครับคนไทยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านหลังเต็มๆครับนี่ครับนี่ครับหอดปูนครับ โอ้โหนะครับ เยอะจริงๆด้านหลังครับ ของบ่นับว่าหลายครับ วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกวันนี้ฝนไม่ตก มีพวกร้านน้ำผลไม้นะครับก็หลากหลายเมนูนะครับ
จะถามมันต้องกินในหม้อ
ตอนนั้นก็ไม่ขอถ่ายทำขอแผนกล้องเข้าไปทุกร้านนะครับก็ขอให้ FC มาเที่ยวกันเองครับ ตอนนั้นก็ขอแค่พามาชมภาพบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ร้านปูนเป็นไชน่าทาวน์สกาล่ายังไปไม่ถึงเลยนะครับเพราะว่าคนหลายครับยั้งยะครับพี่น้องยั้งยะครับ
เหมือนตอนที่ออกมาหรือยังเหรอ
<laughs> นี่ครับ โอ้โหเดินเบียดเสียดครับไปยังไม่ได้เลยครับนี่ครับ ต่างคนต่างเอามือถือมาถ่ายรูปนะครับมาถ่ายภาพมาถ่ายคลิปนะครับ
เราออกมาจะเป็นซอยทางม้าลาย
นี่ครับมีทั้งคนไทยเนาะที่ฟังเสียงว่ากับปั๊บคนเดียว นี่ครับด้านพุ้นก็เป็นธงกรุ๊ปโพครับ เป็นธงกรุ๊ปโพก็เข้ามาครับนี่ครับ เป็นโพฝรั่งบอกครับนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ เป็นทุกอ๋อเป็นทั่วฝรั่งครับนี่ครับ ไปเอายังต่อไปถึงที่ไชน่าทาวน์สกาล่าแล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามเนาะไม่ขอเดินกลับคืนนะครับ เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อย <laughs> เริ่มเมย ครับคึกคักสุดๆ sorry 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 ไปเอาไปให้ถึงไชน่าทาวน์สกาล่านะครับได้มาทั้งทีครับได้มาทั้งทีครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อย มีแรงงานเพื่อนบ้านเนาะไม่ค่อยมีเขมรก็ดีขึ้นครับไม่เห็นขอทานนะครับขอทานก็น้อยลงนะครับ นี่ครับพี่น้อง มายืนกินครับเราฝรั่งครับ นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศที่โอ้เห็นแล้วก็มีความสุขจริงๆครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรนะครับ นี่ครับ คนทุกเชื้อชาติมารวมอยู่ที่เมืองไทย โอ้โหชื่นใจชื่นใจ ร้านนี้ก็ก๋วยจั๊บครับนี่ครับก๋วยจั๊บ อยู่ที่เยาวราชซอย9ครับก๋วยจั๊บนายเอ็กซ์นะครับก็ขายดีดีแต่โต๊ะเต็มนะครับ ร้านนี้โต๊ะเต็มนะครับทุกคน ก๋วยจั๊บนายเอ็กซ์โต๊ะเต็ม ครับ มาต่อแถวครับนะครับต้องมาต่อแถวนะครับ <laughs> ร้านก๋วยจั๊บนี้โต๊ะเต็มครับ
ต่อแถว
ต้องต่อแถวนะครับต้องเข้าคิวฝรั่งมากินก๋วยจั๊บ <laughs> ปะเอายังต่อยังต่อ นี่ครับ ไปถึงไชน่าทาวน์สกาล่าเนาะ โอ้โห ตรงนี้ก็ เต็มคาราเบลครับร้าน ขนมปังเจ้าเก่า อร่อยเด็ดเยาวราชครับด้านขวามือครับร้านขนมปังครับขายดีดีครับ บอกไปว่ามากันเหนื่อยเมื่อยครับ <laughs> เหนื่อยครับ หิวข้าวครับ นี่ครับ วันนี้คึกคักสุดๆวันนี้ โอ้โหเห็นแล้วชื่นใจจริงๆรายได้เนาะนี่ครับตรงหน้าอันนี้คือเงินนะครับคือเงินที่หลั่งไหลเข้าเมืองไทยรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับ เงินล้วนๆนี่ครับตรงหน้านี่ครับ โอ้โห ร้านนี้ก็ขายดีครับร้าน หูฉลาม น้ำแดงประหลัดดีครับ ขวามือนะครับก็ขายดีดีครับ ปรุงแบบสดๆครับปะ เรามาตรงนี้กันดีกว่าแล้วค่อยไปฝั่งตรงข้ามเนาะไปฝั่งตรงข้าม ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ นี่ครับไชน่าทาวน์สกาล่าตรงน้องลิซ่ามาถ่าย MV นะครับนี่ครับ ไชน่าทาวน์สกาล่านะครับ ไปเราข้ามไปฝั่งตรงข้ามกันดีกว่า ปาติโท ตรงข้ามคนก็หลายโอ้ยน้องพี่น้องนะครับ ซื้อเจอซื้อเจอครับนี่ครับ ด้านนี้ก็หลายหลายครับนี่ครับ ไชน่าทาวน์สกาล่า J4 สาขา2การพูดตรงไปก็จะเป็นวัดไตรมิตรวัดพระทองคำนะครับ ไปเราเดินด้านนี้แล้วค่อยกลับไปที่ MRT เนาะ
ฝีมืออยู่ที่ฝีมือ บอกพวกเนี้ย
โอ้โห ซื้อเจอซื้อเจอ เรารีบไปครับรีบไป วันนี้บอนัสก็ไม่ได้มากินข้าวที่นี่นะครับจะกลับไปกินข้าวที่ห้องครับ <laughs> จะกลับไปกินข้าวที่ห้องครับ ไป กินแจ่วเนาะไปกินจ้ำแจ่วผักลวกผักต้มนะครับอยู่ที่ห้องนะครับ โอ้โห ครับ วันนี้ยังไม่เห็นคนใส่เสื้ออาร์เซนอลนะวันนี้ ครับมาหาถ่ายรูปครับเป็นผู้สาว ด้านหน้าก็เป็นฝรั่งครับ ร้าน เจเล็กซีฟู้ดครับเจเล็กซีฟู้ด โอ้โห เดินยังยากเลยครับ นี่ครับ ต้องไหลไป <laughs> เมืองต้องเที่ยวเนาะพี่น้องกะแบบนี้เนาะ คนกันหลายครับ วันนี้โชคดีที่ฝนไม่ตกวันนี้ ย่างไปย่างมาเดินไปเดินมาก็หิวข้าวนะครับ <laughs> แต่ก็ ต้องไปกินที่บ้านเนาะไปกินที่ห้องนะครับต้องประหยัดนะครับ โอ้โห ซื้อเจอซื้อเจอ ด้านตรงข้ามก็ยังแน่นนะครับด้านตรงข้าม ด้านนี้ก็พอเดินได้ด้านนี้ แต่ฝั่งตรงข้ามนั้นเต็มคาราเบล เขาที่สังเกตเนาะส่วนมากเพิ่นก็จะไปย่างฝั่งตรงข้ามครับด้านนี้ก็พอเดินได้ด้านนี้ แต่ด้านตรงข้ามนั้นต้องเบียดกันไป นี่ครับ มุมนี้ก็ได้กลิ่นอายแบบเมืองจีนนะครับ ก็ขอให้ FC ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บรรณัฐด้วยนะครับ ต่อไปจะเลี้ยวขวานะครับไปที่ MRT ครับ MRT วัดมังกรแล้วก็จะได้กลับบ้านครับ วันนี้ก็คือวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่2 สิงหาคม 2568 ครับ วันเสาร์ที่2นะครับวันนี้ นี่ครับ คนมากันหลายคนกลับกันหลายครับ ครับ มีทั้งคนมาทั้งคนกลับเนาะ มีทั้งคนมาทั้งคนกลับนะครับคนเม่อนะครับเม่อหรือว่ากลับนะครับ ไปเข้าไปที่ MRT วัดมังกรกันดีกว่าเดี๋ยวฝนตก เดินกันเต็มนะครับเดินเข้ามาจาก MRT นะครับ โอ้โหเห็นแล้วก็ชื่นใจครับนี่ครับ ร้านทุเรียนครับ ราคาก็140 บาท นี่ครับพี่น้อง เบา เสกคนจีนเนาะ นี่ครับสาวฝรั่งครับ แต่ดูแล้วก็มีคนไทยด้วยวันนี้ ก็ปะปนกันนะครับ ครับ คือป้ายอะไรเอ่ย Feeling Hot นี่ครับ มากิน หมูย่างครับนี่ครับหมูย่าง บ่าวฝรั่งมากินหมูย่าง <laughs> โอ้โหนี่ครับด้านนี้โต๊ะก็เต็มครับด้านซ้ายมือครับโต๊ะเต็มนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับครับพี่น้อง ร้านนี้โต๊ะเต็มครับเป็นฝรั่งล้วนๆครับนี่ครับ โอ้โห เมืองไทยครับการท่องเที่ยวของไทยนี้สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆแบบนี้แล้วใครจะสู้ไหวเนาะเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ โอเคนะครับทุกคนมาถึง MRT วัดมังกรแล้วครับ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อซ้ำบาดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบายขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ สูงจริงๆบ่าวฝรั่ง <laughs> บ๊ายบาย